น้องแก้มบุ๋มเด็กหญิงศิริลักษณ์แพงพาน้องจ้าจ๋า ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายวิเชียราชปึก ผู้ถือป้ายโรงเรียน ชั้นอนุบาลเด็กหญิงทิตารีต้นภูบาลน้องอิ่มอุ่น และเด็กหญิงณัฐนิชาอัตสาร เด็กน้องนิชานะคะ ดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงกัญญาวีเสือคำจันทร์เด็กหญิงพร พรยานีอุ่นเรือนเด็กหญิงพิมชนกเสนาทิพย์นะคะ ธงสีแดงเด็กเด็กชายพิรชัยโพนทาธงสีน้ำเงินเด็กเด็กชายธนเดชภูลอวัน
อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ร่วมขบวนนะครับ มีดรัมเมเยอร์ เป็นดรัมเมเยอร์กันทุกๆคนเลยนะครับ ในระดับชั้นอนุบาลนะครับ อันนี้เป็นขบวนขบวนของอนุบาลนะครับธงอาเซียน
ค่ะแล้วก็มี ขบวน ธงอาเซียนนะคะ
ธงอาเซียนนะครับ ต่อไปก็เป็น สีแดงนะครับที่เข้าสู่สนามเป็นลำดับที่สองต่อจากป้ายโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ป้ายสีแดงเด็กหญิงพัชรพรศรีชัย ธงนะคะเป็นน้องคอปเตอร์กับ น้องคุกกี้นะคะ เดเมเยอร์เด็กชายทศวรรษพิมุมพิรมชัยเด็กหญิงดากันดาหลานเศรษฐาเด็กหญิงพิมชนกถี่ถ้วนเด็กหญิงพลอยเพิ่มขวัญก้อนคำเด็กหญิงทันพิชาศรีชัยและเด็กหญิงปริมนดาพ่อชัยราชค่ะ
อันนี้ก็เป็นขบวนกีฬาสีสีแดงนะครับดรัมเมเยอร์แล้วก็ตามด้วย สมาชิกกีฬาสีนะครับ
วันนี้นะคะนักเรียนของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะขบวนก็ดูยาวดูสวยงามนะคะ
ปีนี้ นักเรียนของเราจำนวนสิ้นเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
สองร้อยสามคนค่ะ
โอ้สองร้อยสามคนนะครับเพิ่มมาอีกนะครับจากปีที่แล้วนะครับร้อยเท่าไหร่ปีที่แล้ว
ประมาณร้อยแปดสิบนะคะ
ประมาณร้อยแปดสิบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับยี่สิบคนเป็นสองร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นขบวนของสีแดงนะครับที่เคลื่อนผ่านหน้าประลัมพิธีไปนะครับอ่าต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินนะครับที่กำลังเคลื่อนมามายังหน้าประลัมพิธีนะครับ
ค่ะผู้ถือป้ายสีน้ำเงินเด็กหญิงหนึ่งฤทัยศรีชัย ผู้ถือธงสี น้องเป๊กกับน้องโอชินนะคะดรัมเมเยอร์เด็กหญิงพานรินทร์แสนพันนาเด็กหญิงปัญชิกาศรีชัยเด็กหญิงภัทรวดีโอนาวัฒน์และเด็กหญิงกวินตราสารคำ แม่สีพ่อสีนะคะครูประจำสีน้ำเงินนะคะครูแจ๊คครูนุชครูแหม่มครูแอนครูเอ็มครูอัมและครูบอมแบมค่ะส่วนสีแดงนะคะจะเป็นครูวัดครูโอครูเจียวครูคุกกี้ ครูแพรครูยิวและครูหน่องค่ะ
ได้เคลื่อนผ่านประลัมพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับกีฬา สีสีน้ำเงินนะครับได้เคลื่อนนะครับ ขณะนี้ทั้งสองสีนะครับก็ได้ลงสู่สนามไปที่เรียบร้อยนะครับ กีฬา ลีลาวดีเกมครั้งที่เจ็ดนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ลงสู่สนามไปที่เรียบร้อยนะครับในการจัดแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในทุกๆปีเราจะจัดในแต่ว่าปีนี้เรามีกิจกรรมที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมีการขยับกิจกรรมกีฬาสีนะครับเข้ามา ให้เร็วขึ้นนะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างเป็นที่เล็กน้อยก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคอะไรนะครับก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมขึ้นมาได้นะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะครับว่าสถานที่อาจจะ ชุ่มฉ่ำไปหน่อยนะครับแต่ก็ จัดขึ้นนะครับด้วยความตั้งใจนะครับที่จะให้ลูก